มีหนี้ก็ต้องจ่ายพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของหนูหนูจะไม่กังวลอะไรอีกต่อไป
เบธเอลไตริงกัวคือสถาบันที่ปลูกฝังเด็กๆ ให้เติบโตในทางของพระเจ้า เราเน้นสร้างรากฐานชีวิตคริสเตียนอย่างมั่นคง เด็กๆ ได้เรียนรู้การนมัสการ ฝึกเทศนา และใช้ชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า ตามสุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 6 ได้กล่าวไว้ว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาชราแล้ว เขาจะไม่พรากจากทางนั้น
สวัสดีค่ะพรนะคะมาจากแคโซโซนะคะวันนี้ค่ะอยากจะมาเป็นคำพยานนะคะถึงเรื่องภาระหนี้สินในส่วนของบ้านนะคะหลังจากที่พ่อกับแม่ได้เสียไปประมาณ2ปีที่แล้วอะค่ะหนูก็ไม่ได้ชำระในส่วนของบ้านหลังนี้อีกเลยนะคะตั้งใจว่าไม่ต้องการแล้วก็คือขายอะค่ะประกาศขายตามเพจต่างๆคนก็มาติดต่อนะคะแต่ว่าก็เงียบหายไปก็คือขายไม่ได้ในระยะ2ปีตลอดระยะเวลา2ปีมีธนาคารส่งข้อมูลมาทวงถามในส่วนของภาระหนี้ว่าเราอ่ะจะชำระได้หรือยังแต่ว่าณตอนนั้นคือหนูก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะชำระมันก็ติดในส่วนของหลายๆเรื่องด้วยอะค่ะธนาคารก็มีการส่งในส่วนของให้ปรับโครงสร้างหนี้หรือว่าจะคืนบ้านให้กับธนาคารโดยธนาคารคิดยอด 80% นะคะที่เหลือก็คือ 20% หนูต้องหาเงินเพื่อจะไปปิดจบในส่วนของหนี้ภาระตรงนี้นะคะยอดค่อนข้างหลายแสนนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีเงินก้อนที่จะเอาไปปิดก็ไม่ได้ไปติดต่อธนาคารจนกระทั่งประมาณปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมาก็มีจดหมายในส่วนของสำนักงานกฎหมายมาทวงถามหนี้ทั้งหมดคือหน่วยต้องชำระหนี้ทั้งหมดภายในระยะเวลา60วันถ้าไม่ได้ชำระนั่นก็เกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้นบ้านก็จะถูกยึดในระหว่าง2เดือนได้อธิษฐานกับพระเจ้าได้อ่านคำเป่าประกาศได้แบบเชื่อว่าพระเจ้าจะปลดปล่อยหนูและช่วยหนูในเรื่องนี้ เพราะว่าหนูมีความทุกข์ใจแล้วก็มีความกังวลมากๆในเรื่องของบ้านมันมีเรื่องเดียวที่ยังกังวลอยู่ในเรื่องนี้มันไม่หลุดหายไปอะค่ะ มันจะครบกำหนดระยะเวลา60วันแล้วที่ธนาคารจะกำหนดให้เราชำระปลายเดือนกรกฎาค่ะก็มี SMS จากธนาคารแจ้งว่าหนูมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการโครงการหนึ่งแต่หนูต้องเข้าไปสมัครผ่านเพจออนไลน์ของแบงก์ชาติซึ่งหนูก็ได้ลงสมัครไปหลังจากนั้น10วันนะคะก็มี เจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะติดต่อกลับมา เขาก็ให้ส่งเอกสารไปทางเมลเรียบร้อยแล้วก็ผ่านไปหลายวันก็ไม่มีการติดต่อกลับมาอีกจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่คนที่2ค่ะได้ติดต่อกลับมาแล้วก็ถามว่ามีเจ้าหน้าที่โทรกลับหรือยังหนูก็บอกว่าหนูส่งเอกสารไปเรียบร้อยแล้วแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รับเอกสารเลยไม่มีใครส่งต่อมาให้เขาเขาบอกว่าให้เราอะส่งเอกสารทั้งหมดอะแล้วก็กรอกข้อมูลไปในเมลเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาจะดำเนินการให้และเขาเช็คข้อมูลให้หนูว่าภาระหนี้ของหนูในขั้นกฎหมายเรียบร้อยแล้ว แต่เขาอะก็ยังไม่ confirm ว่าตรงนี้จะได้รับการอนุมัติจากธนาคารหรือเปล่า เขาจะต้องไประงับในส่วนของการฟ้องร้องก่อน ถ้ามันถึงขั้นฟ้องร้องแล้วอยู่ในขั้นกฎหมายแล้ว เดี๋ยวเขาจะดำเนินการทำเรื่องระงับให้ หนูก็อยากขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนี้ แล้วก็คือวันนั้นอะที่หนูคุยกับเจ้าหน้าที่อะคือเป็นวันศุกร์เขาบอกวันจันทร์อะเขาจะโทรมาแจ้งผล คือระยะเวลา2วันก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์2วันเนี้ยเป็นวันที่หนู อธิษฐานกับพระเจ้าหนักมาก ก็คือหนูมีความเชื่อและมีความกังวลใจไปพร้อมๆกัน ด้วยความเป็นมนุษย์อะค่ะ มันก็มีความกังวลใจเกิดขึ้นว่าพระเจ้าถ้าหนูแบบ อนุมัติอะหนูก็จะจ่ายต่อ ซึ่งณตอนนี้หนูมีกำลังที่จะจ่ายแล้ว คือมันติดอยู่ในใจหนูตลอดระยะเวลา2ปีที่ผ่านมาว่าหนูมีหนี้ทำไมไม่จ่าย คำสอนของอาจารย์ก็บอกอยู่ว่า มีหนี้ก็ต้องจ่าย แต่มันติดอยู่ในใจค่ะ คือแบบเหมือนเราทำไม่ถูกต้องอะว่า เราไม่จ่าย พอเรามีกำลัง เราก็ไม่สามารถที่จะจ่ายได้ เพราะเขาจะต้องแบบ ให้นำเงินทั้งก้อนอะไปเคลียร์กับเขาก่อนถึงจะมาชำระเป็นปกติได้ หนูก็เลยคิดว่านะตอนนั้นอะคือ2วันอะคือวันศุกร์กับเสาร์อะเป็นวันที่หนูบอกกับพระเจ้าว่า พระเจ้า หนูจะไปทางไหนเนี่ย คือถ้าหนูได้รับการอนุมัติอะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่หนูไปต่อได้ แต่ว่าถ้าหนูไม่ได้รับการอนุมัติ นั่นหมายถึง มันจะต้องเกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้น โดนยึดบ้าน แล้วก็มันไม่จบแค่นั้น ถ้าบ้านขายทอดตลาด ยอดไม่ถึงยอดที่ขายไม่ถึงยอดหนี้หนูก็ต้องชำระเพิ่มอีก หนูกังวลใจไปหมดเลย แล้ววันอาทิตย์อะค่ะอาจารย์พูดถึงว่าใครที่ไม่มีพ่อค่ะให้ออกมาข้างหน้า ซึ่งมันมีความสำคัญกับหนูมาก วันนั้นน่ะเป็นวันที่ หนูอยากให้พระเจ้าตอบหนู หนูอยากให้พระเจ้า confirm หนู อยากให้พระเจ้าแบบ กอดหนูในวันนั้นน่ะ คือหนูต้องการการปลอบประโลมใจจากพระเจ้ามากๆเลยอะ แล้ววันนั้นเป็นวันที่แบบหนูสัมผัสกับพระเจ้า เยอะมาก แล้วพระเจ้าก็มากอดหนู แล้วพระเจ้าก็มาเล้าโลมใจหนูอะทำให้หนูมีความเชื่อมากขึ้นว่าหนูจะไม่กังวลอะไรอีกต่อไป เพราะพระเจ้าจะอยู่เคียงข้างหนู วันจันทร์เจ้าหน้าที่โทรมาบอกหนูว่าหนูได้รับการอนุมัติจากธนาคารเรียบร้อยแล้ว และเงื่อนไขที่ธนาคารให้ก็คือระยะเวลา3ปีอะค่ะ คือหนูไม่ต้องจ่ายดอกจ่ายแต่ต้นอย่างเดียว ปีที่1 50% ที่หนูจะต้องชำระ ปีที่2 70% ปีที่3 90% และดอกเบี้ยที่หนูค้างจ่ายมาประมาณ2ปียอด 300,000 กว่าบาท คือธนาคารยกให้ แต่มีเงื่อนไขว่าเราจะไม่สร้างหนี้ใหม่เกิดขึ้น หนูก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำหนูแล้วก็ตอบคำอธิษฐาน หนูก็หลุดจาก ความทุกข์ใจในเรื่องนี้หนูขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของหนู พระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของหนู ขอบคุณพระเจ้าที่หนูยังยืนหยัดอยู่ที่คริสตจักรนิวไวแห่งนี้ หนูขอบคุณผู้นำที่ดีและพี่น้องที่ดี ขอบคุณทุกๆอย่างในชีวิตของหนูนะตอนนี้คือมันดีมากๆทั้งการงานการเงิน ความสัมพันธ์และทุกอย่างหนูไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆ อยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกัน คอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยาน คัดลอกลิงก์ ส่งให้คนที่รัก คนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆ หรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัว กดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักร หรือกดไลค์ เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ